สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ท้ายไร่แปลงที่3นะครับ มาดู ปกติอ่ะมันเหลืองนะตรงนี้นะครับ ผมเอา21ล้วนๆมาหว่านนะครับ เอามือใส่อ่ะ วิธีแก้ข้าวโพดเหลืองนะครับ วิธีแก้ข้าวโพดเหลืองเนี่ยตอนนี้มันเหลืองหมดเลยนะตอนนี้สีเดียวกับข้าวโพด ปกตินะครับ เอา21ล้วนๆเนี่ยไม่ต้องผสมอะไรครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าทำไมไม่ใช้ยูเรีย เวลาข้าวโพดเหลืองนะครับ ถ้าเราจะทำให้มันเขียวได้ มันมี อยู่ กรณีหนึ่งที่ทำไม่ได้แก้ไม่ได้ก็คือ เวลาฝนตก บึ้ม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 เสร็จข้าวโพดเหลือง แล้วเราไม่มีทางออกของน้ำหมายถึงว่าฝนตกปุ๊บชั่วโมงหนึ่งน้ำไม่ออก3 ชั่วโมงน้ำไม่ออกครึ่งวันน้ำไม่ออกออกไม่ได้ อันนั้นไม่ต้องแก้ครับ อันนั้นไม่ต้องแก้ว่าข้าวโพดเหลืองมันจะแก้ยังไงไม่มีทางครับ ไม่มีทางที่ข้าวโพด จะกลับมาเขียวมาสมบูรณ์เป็นไปไม่ได้ แต่กรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือเวลาเรา ฝนโดนฝนตก แล้วน้ำออกหมดเลยแต่มันเหลืองนะครับ แล้วฝนตกซ้ำหรือไม่เราลดน้ำไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับชั่วโมงหนึ่งต้องออก2 ชั่วโมงต้องออกไม่เกินนะครับ คือมันออกหมดเลยแต่มันยังเหลืองอันนั้นนะสามารถแก้ได้โดยการเอา2100มาใส่นะครับทางนี้เราก็ต้องดูอาการข้าวโพดนะครับว่าข้าวโพดมันสลบอยู่หรือเปล่าถ้าข้าวโพดสลบเราต้องใช้21แต่ถ้าเกิดว่า ข้าวโพดมันเหลืองแล้วตอนกลางวันเนี่ยมันไม่เหี่ยวมันไม่สลบเราใช้ยูเรียแก้ครับ ถ้าข้าวโพดสลบอยู่มันไม่กินปุ๋ยครับ แต่ถ้ามันสมบูรณ์ดีอะไรดีครับใบไม่เหี่ยวน้ำไม่ฉะไม่แช่ แดดดีใส่ยูเรียเห็นผลไวกว่า กว่าจะเห็นผลให้มันเขียวขนาดนี้อยู่ประมาณ10 วันอาทิตย์นึงนะครับไม่เกินอาทิตย์หรอกประมาณ5 วัน6 วันนะครับ เนี่ย อันนี้คือท้ายไร่ที่ขี้เหร่ที่สุดนะครับอยู่ประมาณสัก11 ไร่อยู่ประมาณสักครึ่งไร่นะครับตรงเนี้ย เหลืองเลยนะเหลืองจริงๆอ่ะแต่นี่มันสีเขียวเขียวแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวไปดูอันที่มันไม่เขียวอันที่มันดีๆนะครับ อันนี้ก็คือเวลาฝนตกมาน้ำก็จะเอ่ออยู่ตรงเนี้ยนะครับที่เห็นอยู่นี่แหละแล้วก็มันจะข้ามทางไปนะครับมีท่อทาง ท่อมันก็เป็นแค่หน้าห้าฝนตกเยอะๆมันก็กว่ามันจะไหลทิ้งนะครับมันก็ต้องเอ่อขึ้นไปนะครับ ประมาณ3 ชั่วโมงมันถึงจะแห้งอะตรงเนี้ยเฉพาะตรงนี้นะครับที่อื่นมันแห้งเลยนะพอฝนอยู่ก็แห้งเลยอย่างนั้นนะครับ มันก็จะ เสียประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ วันนี้มาขุดร่องนะเอาแบ็คโฮมาขุดร่องนะครับ ขุดร่องน้ำฝั่งนู้นนะครับ แปลงนู้นมันไม่มีที่ไหลแล้วก็มาที่นี่นะครับ อ่ะมาดูอันนี้ท้ายไร่จริงๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ ท้ายไร่ต้องทำให้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือหัวไร่เป็นยังไงท้ายไร่ก็ต้องเป็นอย่างนั้น นะครับ อันนี้ข้าวโพด42 43 วันนะครับ เนี่ยคุณดูท้ายไร่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องให้มันได้ประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าหัวไร่ดีมากนะครับ กลางไร่พอได้กับท้ายไร่เหลืองเงี้ยมันก็ เราก็ต้องออกแบบพื้นที่ของเรานะครับ42 วันรากเขาเริ่มออกแล้วนะครับ รากชั้นที่3ชั้นที่2ก็คือชั้นแรกโคนใช่ไหมครับชั้นที่2ก็คือบนดิน ชั้นที่3ก็คือลอยฟ้าเนี่ยชั้นลอยฟ้า นะครับ กำลังแย่ลงนะครับกำลังแย่ลงดิน ถ้าเขาแย่ลงดินเมื่อไหร่โอกาสล้มก็จะต่ำแล้วนะครับ เนี่ยฝนตกเนี่ยดินไม่เคยขาวเลย แต่ข้าวโพดเราก็ยังเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ทางที่ดินไม่เคย แห้งนะครับ เนี่ยหัวไร่เป็นยังไงท้ายไร่ต้องเป็นอย่างนั้นครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่คือท้ายไร่ อ่ะแล้วก็ระบบน้ำนะครับ อันนี้คือระบบระบายน้ำ หมดไป2 ชั่วโมงครับชั่วโมงละ1,300รถใหญ่นะรถ120ก็ขุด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 มานะครับ เดี๋ยวก็จะให้เขาไหลลงไปนู่นเนี่ย ท้ายนู่นแหละนะครับ เดี๋ยวค่อยขังมาว่ายังไง ก็ คิดว่า น้ำน่าจะ ค่อยๆไหลมานะครับ หมายถึงว่าตรงนู้นเห็นไหมครับท่านผู้ชมข้าวโพดแปลงที่2ตรงนู้นน่ะ น้ำมันท่วมครับ ทีนี้มันก็เกิดปัญหาว่ามันปล่อยที่ไหนไม่ได้เราก็ต้องขุดมาปล่อยที่ไร่เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปล่อยที่ไร่เราแล้วมันปล่อยที่ข้างๆมันมีปัญหานะครับ ปล่อยน้าไปเนี่ยอะไรเงี้ยมันมีปัญหา เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจมาที่ของเราเลยนะครับ ปล่อยมาที่ของเราเลยขุดเนี่ยขุดมาเลย นะครับ มันสูงก็เลยจอบมันใช้ไม่ได้หรอก ก็เลยต้องเอาแบ็คโฮมาขุดนะครับ ทำแล้วก็แล้ว นะเดี๋ยววันนี้ก็ดันปรับที่ปรับทางอะไรให้เขา นะครับ อ่ะมาดูข้าวโพดต่อนะครับ เป็นยังไงบ้างหลังไร่เป็นยังไง ข้าวโพดหลังไร่เป็นยังไงข้าวโพด เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็หัวไร่เป็นยังไงท้ายไร่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ สมบูรณ์ พูนสุขใช่ไหม ทั้งที่มันผ่าฝนมาฝนประมาณครึ่งเดือนนะครับ10 กว่าวันนะตกทุกวันจริงๆวันนี้ก็ตั้งเขาแล้วนะครับนู่นนะ เมื่อคืนก็ตกเยอะตกทั้งคืนครับเมื่อคืนตกทั้งคืนเลย ปุ๋ยที่ใส่นะครับรองพื้นประมาณ4 ลูกปุ๋ยอินทรีย์ทั้งนั้นเลยล้วนๆนะครับปุ๋ยอินทรีย์ล้วน4 ลูก10 ไร่11 ไร่789นะครับที่เห็น ข้าวโพด789นะครับ รองพื้น อินทรีย์4ลูกนะครับแล้วก็ ปุ๋ยรอบแรก20วันนะครับ ปุ๋ยตอนทำรุ่นนะประมาณข้าวโพดประมาณ20เซนนะครับข้าวโพด25เซน30เซนฟุตหนึ่งประมาณนั้น ใส่2100 11ไร่นะครับ2100 6ลูกยูเรีย1ลูก แค่นั้นเองครับ อันนี้คือ42วันนะท่วมหัวแล้วนะ แล้วเดี๋ยวมาดูรอบหน้าว่าจะอย่างนี้หรือเปล่าปุ๋ยปริมาณเดิมเท่ามาปริมาณเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ปุ๋ยรอบ2นะครับ ก่อน30วันเนี่ย ใส่2100 6ลูกยูเรีย1ลูก7ลูกนะครับ7ลูกนะ11ไร่นะครับ10ไร่ก็ผมก็อยู่ประมาณสัก5สัก6ลูก พอรอบที่3นะครับ รอบที่3ผมใส่เหมือนเดิมครับก็คือ21รู้สึกว่ารอบ3น่าจะใส่6ลูกนะครับ2100 5ลูกยูเรีย1ลูก ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยใส่ยูเรียแค่2ลูกนะครับ เพราะว่าอะไรเราต้องอ่านเกมให้ออกนะครับเกมมันมีอยู่ว่ามันมีฝนเข้านะครับเราก็ต้องอัดยูเรียรอเลยครับ ให้มันเจริญเติบโตให้มันหนีฝนให้ได้ ให้มันมีไนโตรเจนมากพอนะครับให้มันหนีฝนขึ้นไป แต่ถ้า ไม่มีฝนเลยเป็นหน้าแล้งอะไรเงี้ยผมก็ใส่แค่21นะครับค่อยๆไปค่อยๆไป หน้าร้อนมันก็จะ ต้นมันก็ไม่ยืดเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าเวลาออกฝักแล้วนะต้นมันก็ไม่เกิน2.5 เมตรนะครับแต่อันนี้มันเกิน2.5 เมตรแน่นอน เพราะว่าเราอัดยูเรียไปด้วยแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอัดฮอร์โมนไปในสายนะครับ อัดฮอร์โมนนะครับ1ครั้งต่อ1ลิตร10ไร่นะครับ คนคนคนเราก็อัดไปในสาย เวลาตอนให้น้ำแล้วก็เวลาฝนตก ผมก็ สูบน้ำสูบปุ๋ยเข้าไปนะครับ แปลงละ15นาที20นาที อัดอัดอัดมันพยายามมีอะไรให้มันกินอยู่ตลอดกิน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 นะครับเวลาเขาเจอฝนเจอน้ำมากเกินไปเจอความชื้นมากเกินไปอ่ะมันจะเหลือง มันจะเริ่มเหลืองนะครับใบล่างจะเริ่มเหลืองก่อนแล้วก็แห้งตายแล้วจากนั้นต้นข้างบนใบทุกอย่างมันก็จะเหลืองนะครับ ใบต้นก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับ นั่นก็คือเขาสำลักน้ำนะยิ่ง789เนี่ยมันเจอน้ำแล้วเจอฝนเยอะไม่ได้นะครับมันจะชอบเหลืองมันเหลืองเร็วกว่า339หรือ9979อะไรทำนองนั้น นะครับ ประมาณนั้น มีอะไรอีก ทีนี้ ข้าวโพดตรงนี้ทำอะไรต่อนะครับ เหลือแต่รดน้ำใส่ฮอร์โมนในสายนะครับ ฉีดยาหนึ่งรอบ เดี๋ยวโดนมาฉีดสักหนึ่งรอบนะครับ เอาโดนมาฉีดสักหนึ่งรอบ ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวดูลำต้น เนี่ยลำต้นประมาณเนี้ย เดี๋ยวฉีดสักหนึ่งรอบนะครับ ใส่ฮอร์โมน เหมือนเดิมนะ ยาหนอนฮอร์โมนจับใบ แค่นั้นเองครับ ผมฉีดก่อนออกดอกเนี่ยผมไม่ฉีดแล้วนะ หมายว่าหนอนลงฝักลงฝักเนี่ยเอาตอนนี้ให้อยู่นะครับ บางคนเห็นอย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวหนอนก็ไม่มีอะไรไม่มีพอละเดี๋ยวออกฝักค่อยฉีด ความจริงแล้วก็คือตอนนี้ไข่ก็เริ่มลงเยอะแล้วนะครับ หนอนเขาจะรู้ครับผีเสื้อเขารู้ว่า มันจะออกฝักเมื่อไหร่ พอเริ่มออกฝักแล้วมันจะรุมวางไข่นะครับ พอออกฝักออกหมายเสร็จ ไข่ฟักเสร็จนะครับ เป็น กินตัวเล็กอ่ะกิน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 ก็ตัวเต็มวัยใช่ไหมครับพอตัวเต็มวัยก็เข้าฝัก นะเราไม่ค่อยได้เจอหรอกว่าตัวเล็กอยู่ในฝักนะครับ มันจะเจอตัวใหญ่ๆอยู่ในฝักตัวหนุ่มๆนะ ประมาณนี้นะครับใครสงสัยยังไงก็ติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ